สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะมาทำการรีแอคเพลงที่เรารอคอยจากเด็กๆปีาศาจ b a b y Monster รอจริงๆเพราะว่าเพลง Better Up กับเพลง c คเวอรที่น้องมาแล้วก็เปอร์ฟอร์แมนต่างๆที่น้องทำมาเนี่ยมันมันทำให้เราอยากเห็นว่าถ้าเกิดว่าน้องโชว์เปอร์ฟอร์แมที่เป็นร้องจริงๆในอัลบั้มนี้จะเป็นยังไงเพราะตอนที่น้องร้องในพวกมิชชั่นเนี่ยแต่ละคนเนี่ยก็คือเสียงโวคอลมาก และเพลงที่2ที่ปล่อยมาเพิ่งปล่อยมาเมื่อคืนวันที่1นึเฟบเนี่ยเหมือนกับจะเป็นการปล่อยให้น้องโชว์โวคอลเต็มๆจากอัลบัม้มอ่าจากเพลงแรกที่เป็นเบร t อัพเพลงนั้นนี่ก็คือจะเป็น Dance Performance ด้วยใช่ไหมแต่อันนี้ดูจากโปสเตอร์แล้วเนี่ยวานเจี๊ยบวานเจี๊ยบเลยอันแรกเนี่ยที่เป็น b e ร t e r อันี่จะแบบเฟี้ยวๆนะแข็งแรงแข็งแรงดูเท่ๆแต่เบสอ่าแต่สตั๊กอินเดอะมิเดเนี่ย แค่โปสเตอร์เนี่ยก็ก็รู้สึกเหมือนกับ YG พลิกมากเลยนะธรรมดา YG แม่งก็จะเป็นกล่องๆใช่ไหมแต่อันนี้คือแบบหวานมากเลยแค่โปสเตอร์นี่ก็แบบแต่ละคนนี่คาริสมาไม่ไหวแล้วคือแบบโอ้โหน้องแต่ละคนสวยมากเดี๋ยวจะมาดูว่าเพลงที่2เนี่ย stuck in the middle เนี่ย stuck in the middle เนี่ยเป็นยังไงมันจะออกมาในรูปแบบไหน YG จะเสกน้องให้เป็นนางฟ้าแค่ไหนมา เดี๋ยวเรามาทำรีแอคกันครับกับเด็กปีศาจที่แสนสวยพวกนี้เริ่มเลยเริ่มเลยเปิดมาก็รู้กะเลยรากะก็สวย

You leave my feet oh, right. above <laughs> the ground. Give me spinning around. I don't ever want to get down from your arms. You tell me that you need me. then you walk away. Can't promise forever. What the words you say is true. Don't know what I'm supposed to do. นี่คือนางเอกซีรีส์เลยมาแล้วอาซากของฉันลูกกะมาลูกนี้สวยมาก วาจีเคยทำเอมวีแบบนี้ไหมเนี่ยคือนึกไม่ออกเลยสวยมากน้อ,องแพรม้วนผมก็สวยปล่อยผมก็สวยชิกติ้าตายแล้วลูก

นบ้าบอคอหมูย่างสมการรอคอยมากๆสมการรอคอยจริงๆแต่ละคนคือแบบวิชวลแบบแม่งกระจายมากตาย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 ไม่รู้จะพูดใดเลยอ่ะเออแบบ แล้วก็คือ MVYG รอบนี้นะครั้งที่แล้วที่มีคนบอกว่า YG เกินนี่นี่อาจจะเป็นแผนของเขานะคือดึงลูกค้าเก่าดึงคนที่เป็นสาวก YG เก่ามาก่อนให้เห็นว่าอ่ะไอ้ MVG นะคะสาวแล้วก็พอมาเนี่ยพอมาตรงเนี้น่าจะ CG กระจายเลยละเออแล้วก็มันไม่ค่อยเห็นนะที่ที่ที่ YG จะทำจะทำเอ,อ่อ เอ็มวีแบบนี้ซึ่งแบบแล้วบวกกับหน้าตาน้องๆแต่ละคนความน่ารักแต่ละคนแล้วเสียงแต่ละคนบ้าบอคนคนลุกจริงๆเมื่อกี้คนลุกจริงๆนะฟังเสียงน้องแต่ละคนอะ่ะกับดูแบบดูด,ดูดูหน้าตาดูโอ้ยพูดไม่ถูกเดี๋ยวขอฟังอีกรอบแล้วกันขอเก็บรายละเอียดอีกรอบลวกันเมื่อกี้แบบเอาจริงฟังเพลงแทบไม่รู้เรื่องเลยคือแบบดู โฟกัสไปที่น้องแต่ละคน mm hmm. เดี๋ยวคราวนี้เรามาลองฟังเพลงกันดูดีว่ามันแบบเ mm hmm. มื่อกี้เราฟังแต่แบบเหมือน mm hmm. เหมือนกับหลุหลลดโฟกัสไปที่ที่น้องๆมาเดี๋ยวคราวนี้เรามาลองมาฟังเพลงเต็มๆกันอีกสักรอบหนึ่งคอยอีกรอบหนึ่งโอกะนี่คือแบบมาลุกนี้นี่คือสวักแก๊กหายไปเลยกลายเป็นเจ้าหญิงไปเลยเจ้าหญิงซามูไรามา I'm not alone with you thought that I knew everything I guess I don't know anything yeah. I get emotional and hypothetical wondering of there are all kinds of things I'm not supposed to know I try my best to let it go baby then you bring me back so i buy me back you leave my feet up don't ever want to come down from your arms You tell me that you need me Then you walk away, can't promise and forever What the words you say is true Don't know what I'm supposed to do I'm stuck in the middle with you Alright, With you, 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 you Made up, but I know that nobody wanna be stuck. You are the one that I want. All I can promise you now is my love. You say you want me, you say you care When we're together, are you with you gave me the kiss to your heart you made me believe from the start. Now all that I know is I got all this love I won't take back. SAY go for my health is a selfish if i'm constantly turning to you, to you if you knew what i'm feeling mm, right that. now you come from my heart you tell, tell me, me that you me need you walk you oh, right. no, no plan look say it's true I'm also stuck you with ที่สุดคนลุกดูรอบสองก็คนลุกและหลังจากที่ทำรีแอคไปแล้วก็คิดว่าคงจะได้ดูอีกหลายรอบโหทำมาได้แบบน่ารักมากอะแต่ละคนอ่ะตายแล้วคือคือไถดูฝีตอนเช้าเนี่ย คือหน้าแต่ละคนมาแบบพยายามหลบยังไม่เอาฉันไม่อยากจะดูฉันจะมาดูของฉันเองซึ่งก็คุ้มค่าการรอคอยจริงครับเบบี้เบบี้มอนสเตอร์ซึ่งตอนแรกคาดหวังว่าอายอนจะมาในในใน,ในเพลงนี้ซึ่งก็ก็ไม่ได้มาแต่แต่อย่างน้อยอย่างก็ออกมาประกาศแล้วว่าอายอนกลับมาแล้วน่าจะเป็นเพลงหน้า หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะเป็นเพลงน่าจะครบเจ็ดคนขนาดหคนยังแบบหึหตายๆๆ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 ๆละลายขนาดนี้เจ็ดคนนี้คงไม่ต้องพูดถึงไม่รู้จะชมใครเลยอ่ะคือสวยทุกคนจริงๆปักเมนใครไม่ได้เลยรวมทุกคนเลยละกัน Baby ้มอ s t e r อร์นี่ยอมใจจริงๆโอเคครับผมวันนี้ก็จบลงมาแล้วกับอ่า uh, react stuck in the middle เอ uh, ่อ stuck in the middle ของ Baby Monster ซึ่งเป็น เพลงเดบิวต์เพลงที่2อออกมาได้1วันยอดวิวเท่าไหร่3 3ล้านกว่าแล้วซึ่งขอให้ยอดวิวน้องปัง,ปงๆังเพียงเพียงแล้วก็อยากเห็นเหมือนกับเขาเรียกอะไรสเตจเหมือนเบดออัพอะให้น้องทำาะเยอะทำเมื่อกี่อันก็ดูโอเคเดี๋ยววันนี้ก็รบกวนทุกคนแค่นี้ครับผมขอบคุณมากที่ดูกันมาจนจบคลิปแล้วก็อย่าลืมนะครับกดอ่า subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วก็สั่นกระดิ่ง ช่อง Big Mouth Studio ด้วยในช่องยังมีสปอยหนังที่น่าดูน่าดูสยองขวัญน,นางรักโรแมนติกมีหมดแล้วก็เรื่องสั้นเป็นนิยายเสียงทั้งคลาสสิกโรแมนติกแล้วก็กุ๊กกูสยองขวัญเป็นซีรีส์ที่ทำกันมาใหม่ๆเลยเขียนกันขึ้นมาใหม่ๆเขียนกันขึ้นมาใหม่ๆเลยหวังว่าทุกคนจะเข้าไปช่วยกันดูนะครับผมขอบคุณมากครับและยังไงเจอกันคลิปหน้ากับ react baby monster เราจะรอดูกันว่าครั้งหน้าจะเป็นอะไร ขอบพระคุณครับผมสวัสดีครับท่านผู้ชมทั้งหลาย